หลายบ้านมีสัตว์เลี้ยง บ่ว่าจะเป็นแมวหรือว่าน้องหมา ส่วนมากเนาะ ส่วนมากก็จะประมาณนี้แหละ วิธีสื่อรักของน้องๆ น้องเหมียว น้องหมาทั้งหลายแหละ เขาจะบอกลักษณะแบบใด หรือว่าเขาจะสื่อให้เฮาฮู้ได้จั่งใดว่าเขารักเราไหม หรือว่าเรารักเขาไหม หรือว่าเราสามารถดูแลหรือว่าให้ความปลอดภัยกับเขามากน้อยแค่ไหน ประมาณนี้เนาะ ก็จะแบบแตกต่างไป สัตว์เลี้ยงของแต่ละคนก็จะบ่คือกัน จั่งบ้านยายไพก็จะเป็นแบบเลี้ยงน้องแมว น้องแมวก็บางมื้อก็จะมาปลุก วิธีมาปลุกก็คือมาสะกิด <laughs> มาสะกิดว่าตื่น ตื่น ตื่น ประมาณนี้เนาะ เข้าออกได้ ประมาณนี้ บางเทื่อก็แบบมานอนตัก อยากนอนตักมั่ง อยากมาหมุนตักมั่ง ประมาณนี้ บางทีก็เดินมาเฉยๆ แล้วก็มานอนหงายท้องใส่ ประมาณนี้ก็มี ความหลากหลายของสัตว์เลี้ยงแต่ละคนก็จะแบบแตกต่างกันไป บางคนก็จะแบบอยู่ใกล้ๆ หน้า หรือว่าอยู่ใกล้ๆ โตเฮาซี้ก็แบบเหมือนอยากจะแบบเลียใบหน้าเฮา หรือว่าจะแบบมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆ อะแหละ ประมาณนี้เลยนะ <laughs> อยากให้อุ้ม อยากให้เกาท้อง หรือว่าอยากจะให้สัมผัสใบหน้า หรือว่าลำตัวเขาประมาณนี้ แต่ว่าสำหรับอยู่บ้านนี่ก็จะเป็นแบบน้องเหมียว น้องเหมียวสีส้มเนาะ ก็จะเป็นลักษณะของแมวขี้อ้อนจักหน่อย บางเทื่อก็จะแบบกระดิกหาง ตื่นเต้น เวลาพ้อเฮาใหม่ๆ เลิกงานมาเปิดประตูบ้านเข้าไปนี่ ดิ้งดิ้งดิ้งมาประมาณนี้ เดินมาอยู่ดีๆ นอนลงหงายท้องเลย อิหยังประมาณนี้ การจ้องหน้า การจ้องหน้าก็จะมีหลากหลาย ถ้าจ้องแบบอยู่ใกล้ๆ อะ ก็คือแบบลักษณะบ่คือกันนะ ความที่เขาไว้ใจเฮา หรือว่าบางอย่าง หรือว่าเขาอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าคนแปลกหน้ามาแล้วมองหน้าจ้องหน้า จ้องแบบมีเป็นแบบเป็นมิตรบ่ หรือว่าเป็นแบบจั่งใดล่ะ เป็นศัตรู หรือว่าเป็นปลอดภัยต่อเขาบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะ แต่สำหรับเฮาที่อยู่ใกล้ๆ เขาก็จะแบบจั่งใดล่ะ มั่นใจปลอดภัยแน่นอน อิหยังประมาณนี้ บางเทื่อก็ขึ้นมานอนบนเตียงนำ หมายความว่าบ่แม่นนอนแบบทั้งคืนนะ นอนแบบตื่นเช้ามา หรือว่าก่อนจะเข้านอนอิหยังซี้ ขึ้นมาแบบคลอเคลีย แบบอยากอยู่ใกล้ๆ อยากมานอนนำ แต่แบบถ้าจะให้ดีเนาะ ถึงจะสะอาดแค่ไหนก็ไม่ให้นอนด้วย เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าตามขนของน้องเนี่ย มีสัตว์อิหยังปนมาหรือเปล่า